Okay, let's go.
สวัสดีครับ วันนี้เราก็มี เรื่องเล่าเกี่ยวกับงานก่อสร้างสนุกสนุกมาเล่าให้ฟังนะครับ ทุกคนคิดว่าปัจจัย4ของเราเนี่ยมันมีอะไรบ้างครับ ที่อยู่อาศัยก็เป็นหนึ่งในนั้นเนาะ ที่อาชีพก่อสร้างเนี่ย มันก็เป็นอาชีพเก่าแก่อาชีพหนึ่งเลยนะครับของโลก เชื่อไหมครับ ว่างานก่อสร้างเนี่ย มันเริ่มต้นและอยู่คู่กับมนุษย์เรามาเนี่ยตั้งแต่สมัยไหนกันครับ มนุษย์เนี่ยครับ เริ่มแรกเลยเนี่ย ก็คืออยู่ตามถ้ำตามป่าถูกไหมครับ ก็เล่ร่อนพเนจรกันไป ความต้องการที่อยู่อาศัยในลักษณะถาวรเนี่ย เมื่อไหร่กันครับ เมื่อเขารู้ว่า เขาอยากจะอยู่ที่ที่นั้นนานๆครับ เมื่อเขาเริ่มเพาะปลูกได้ เขาเริ่มเลี้ยงสัตว์ได้ เขาก็ต้องการที่พักอาศัยที่มันอยู่ได้นานนะครับ ไม่ใช่แบบว่าพักตามใบตองแล้วก็ไปกันนะครับไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ แล้ว ช่วงเวลานั้นเนี่ยครับมันคือช่วงเวลาไหนของมนุษยชาติครับ เราเริ่มรู้จักงานก่อสร้างกัน ตั้งแต่ประมาณ 10,000 ปีก่อนคริสตกาลนะครับเราเริ่ม วิวัฒนาการกันเรื่องงานก่อสร้างแล้ว ทีนี้เนี่ย 10,000 ปีก่อนคริสตกาลเนี่ยครับ มันก็มีการพัฒนามาเรื่อยๆครับจากการใช้ไม้ใช้หินเนาะ มาทำเป็นบ้าน ทีนี้เนี่ย มันมีอยู่ยุคนึงครับ ซึ่งเป็นยุคทองเลย ของเรียกว่าของมวลมนุษย์เลยก็ได้นะครับ เราต้องรู้จักแน่นอนครับคือยุคของ roman ซึ่งเรียกว่าการก่อสร้างของเราเนี่ยครับ มันมีนวัตกรรมอยู่ ในยุคของ roman เนี่ยเยอะแยะมากมายเลย แต่นวัตกรรมหนึ่งนะครับ ที่เปลี่ยน การก่อสร้างของเรา แทบไปตลอดกาลนะครับก็คือนวัตกรรมที่เรียกว่า roman concrete ครับเคยได้ยินกันไหมครับ เราเคยได้ยินแต่ ปอร์ตแลนด์ซีเมนต์ปอร์ตแลนด์ concrete ใช่ไหมครับในสมัยนี้เคยได้ยินคำว่า roman concrete กันไหมครับ มันคือต้นกำเนิดปู่ย่าตายายบรรพบุรุษปู่ทวด ของปอร์ตแลนด์ซีเมนต์ที่เราใช้กันในทุกวันนี้นะครับ ไอตัว roman concrete เนี่ย มันเริ่มต้นมาจาก หินภูเขาไฟครับใน italy ครับ แน่นอนครับ จุดศูนย์กลางของความเจริญของ roman ก็คือกรุงโรม มันเริ่มต้นที่เถ้าภูเขาไฟของกรุงโรมครับ เถ้าภูเขาไฟอ่ะเขาเรียกว่าปอซูลาน่านะครับ แล้วก็เขาเอามา ผสมกับตัว ปูนขาวครับ ปูนขาวตัวเนี้ยมันได้จากการ heat ตัวแคลเซียมคาร์บอเนตนะครับหรือหินปูนเนี่ยด้วยความร้อนมากๆเลยจนทำให้มันกลายเป็น lime ครับผสมน้ำเสร็จปุ๊บ ผสมกับปอโซลาน่าหรือเถ้า ภูเขาไฟเนี่ย เสร็จปั๊บเนี่ย เชื่อไหมครับ ไอ้3อย่างนี้ผสมกันแล้วเนี่ย มันกลับกลายเป็น แคลเซียมคาร์บอเนตเหมือนเดิมครับ นั่นหมายความว่าคน roman นะครับ เขาเอาหินปูนเนี่ยที่เป็นก้อนๆเนี่ยครับที่อยู่ตามภูเขาเนี่ย มา heat นะครับมาทำให้เกิดความร้อนนะครับแล้วผสมสัดส่วนต่างๆกับเถ้าภูเขาไฟเนี่ยผสมน้ำ แล้วก็ผสมหินกรวดครับ สุดท้าย end product ของชาว roman คืออะไรครับ แม่งกลับไปเป็นหินปูนเว้ย แม่งมหัศจรรย์ไหม แม่งกลับไปเป็นหินปูนเว้ยทุกคน ซึ่งถ้าเทียบกับ ปอร์ตแลนด์ concrete ปัจจุบันนะครับก็คือมันจะเริ่มต้นจาก เขาเรียกว่า ปฏิกิริยาไฮเดรชันนะครับ มันจะเป็นพวกแคลเซียมซิลิเกต ซึ่งมันไม่ได้มีความแข็งแรงเทียบเท่ากับตัวหินปูนเลย เหมือนกับ วัตถุดิบที่เราใช้ทำซีเมนต์ปัจจุบันนะครับ เราเริ่มจากหินปูนเหมือนกัน แต่เราไม่สามารถจะทำให้หินปูนตัวเนี้ยกลับไปเป็นหินปูนได้อีกเลย เหมือนกับ roman concrete นะครับคือ roman concrete เนี่ย เหมือนการย้ายภูเขาครับ ย้ายภูเขาเนี่ยที่อยู่ในป่าเนี่ย แล้วผสมส่วนต่างๆเนี่ยแล้วกลับให้มันเป็นทำให้มันเป็นภูเขาเหมือนเดิม คุณลองคิดดูแล้วกันนะครับว่าความแข็งแรงของมันเนี่ย มันจะแตกต่างกันระหว่าง roman concrete กับ ปอร์ตแลนด์ concrete ที่เราใช้กันเนี่ย มันจะแตกต่างกันขนาดไหนครับ เมื่อเทียบกับการเอาภูเขามาทำบ้าน กับ ส่วนผสมทางแคลเซียมบางอย่างนะครับที่เกิดจากปฏิกิริยาไฮเดรชัน ความแข็งแรงมาเทียบกันไม่ได้เลยครับนั่นเป็นสาเหตุที่ทำไม สิ่งก่อสร้างของ roman concrete เนี่ยยังอยู่ สิ่งก่อสร้างของ roman concrete เนี่ยคืออะไรบ้างครับ ที่เด่นๆเลยนะครับ colosseum อันนี้สร้างในประมาณ หลังปีคริสตศักราชประมาณ100 ปีนะครับ อีกอันนึงเนี่ยที่เพื่อนๆต้องรู้จักแน่นอนโดยเฉพาะคนวัยผมนะครับ ก็คือ วิหาร pantheon เกิดจากตัว roman concrete ซึ่งจะเห็นได้ว่า 2,000 ปีแล้วครับ โครงสร้าง2ตัวนี้ก็ยังโดดเด่นเป็นสง่า ทำให้เรานึกถึงว่าเทคโนโลยีก่อสร้างของชาว roman เนี่ย มันเข้มแข็งขนาดไหนนะครับ แต่ครับ แต่ เราก็มีคำถามในใจใช่ไหมครับคุณมีคำถามในใจใช่ไหมครับว่าถ้าเกิด roman concrete มันดีขนาดนั้นเนี่ย แล้วทำไม roman concrete มันถึงหายไป ทุกวันนี้เราถึงใช้ปอร์ตแลนด์ concrete ไปที่ไหนก็เจอแต่ปอร์ตแลนด์ concrete ทำไมไม่มีใครใช้ roman concrete เพราะอะไรครับ มันต้องมีข้อเสียถูกไหมครับ ข้อเสียของ roman concrete เนี่ย อย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปนะครับ มันทำมาจากเถ้าภูเขาไฟที่ italy ครับ แล้วใครล่ะครับ มันจะไปหาเถ้าภูเขาไฟได้ ประเทศไทยมีไหมครับ ก็ไม่มีครับ มันก็ต้องเกิดการพัฒนา วัสดุ ที่เป็น วัตถุดิบทดแทนขึ้นมานะครับ ใครจะไปนำเข้าภูเขาไฟจาก italy มาทุกประเทศล่ะครับ มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับ อย่างที่สองนะครับ ก็คือระยะเวลาการเซตตัวครับ ระยะเวลาการเซตตัวของ roman concrete เนี่ย เขาเซตกันทีเนี่ยเป็นวันครับ หมายถึง initial setting time นะครับ ก็คือหลังจากผสมแล้วเนี่ย จน concrete สามารถจะอยู่ตัวได้เนี่ย เป็นหลักวันครับ หรือเป็นหลักสัปดาห์ กว่า concrete จะแข็งตัว แล้วเวลาการพัฒนากำลังของมันนะครับ กว่ามันจะอยู่ในช่วงที่สามารถรับกำลังได้เนี่ย บางครั้งเป็นหลักเดือนครับ เป็นหลักปี maximum strength เนี่ยจะพัฒนาได้เต็มที่เนี่ยคือประมาณ 10 ปี
นี่บ้าหรือเปล่าฮะ
นะครับ ซึ่งถ้าเทียบกับความต้องการของการก่อสร้างปัจจุบันแล้วมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับ ที่จะเอามาใช้ อย่างที่3ครับ ก็คือความต้องการอันหลากหลายของการก่อสร้างปัจจุบัน อย่างเช่น เราต้องการ concrete ที่ทึบน้ำ เราต้องการ concrete ที่มีอัตราการไหลที่ดี เราต้องการ concrete ที่มีค่า strength ในระยะต้นที่ดี ซึ่งสิ่งเหล่านี้ครับปอร์ตแลนด์ concrete เนี่ย มันมีพริกน้ำปลาน้ำส้ม ผงชูรสให้ใส่นะครับ มีลูกเล่นให้ใส่เยอะแยะนะครับ แตกต่างจากตัว roman concrete เนี่ย มันก็คือเน้นเรื่องความแข็งแกร่ง เน้นเรื่องความทนทาน เหมือนภูเขาหินปูนยังไงอย่างนั้นนะครับ เหมือนการสร้างภูเขายังไงอย่างนั้น แต่ว่าปัจจุบันเราไม่ได้สร้างภูเขาถูกไหมครับ เราสร้างบ้านเนาะ เราสร้างบ้านเราสร้างสิ่งก่อสร้าง ซึ่งมันทำให้ปอร์ตแลนด์ซีเมนต์เนี่ยในปัจจุบันเนี่ย ซึ่งมันอาจจะมีความ compressive strength อาจจะต่ำกว่า แต่มันมีความ flexible แล้วมันมีความเหมาะสมกับยุคสมัยมากกว่า นั่นก็เป็นสาเหตุให้ มหัศจรรย์นวัตกรรมของชาว roman เนี่ย มันค่อยๆเลือนหายไป จากเทคโนโลยีก่อสร้างปัจจุบันนะครับ แต่กระนั้นก็ดีครับ roman concrete เนี่ยก็ถือเป็นนวัตกรรมสำคัญเลยนะครับ ที่เปลี่ยนหน้าตาของการก่อสร้างของเราไปตลอดกาลนะครับ ถ้าเกิดในวันนั้นเนี่ยไม่มีชาว roman คิด roman concrete ขึ้นมาเนี่ย ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าปัจจุบันเนี้ยเราจะใช้อะไรทำบ้านกัน อาจจะนั่งอยู่ในบ้านดินกันก็ได้นะครับ ปัจจุบันเนี้ย นี่แหละครับก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยของงานก่อสร้าง เดี๋ยวว่างๆนะครับ ผมจะหาเรื่องดีๆ เรื่องน่าสนใจ ของงานก่อสร้าง ให้มาเล่าในลักษณะของวิชาสังคมแบบนี้ครับ แล้วเราจะได้ เรียนรู้ไปด้วยกันครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก่อนจะจากกันในคลิปนี้ คนขยันครับ อยู่ที่ไหนก็ลำบาก สวัสดีครับ